บายแก่ๆสางเขี้ยหญ้าคือเก่านั่นล่ะ แล้วก็บ่เป็นดอกหกหลาย หกแห้งนั่นแหละก็มันสิแล้วบ่เป็น สางในโฮมในยามแลง แดดคักมื้อนี้ ต้นนี้จะหอยก็น่าเสียดายมัน ค่อยค่อยเคลียร์ออกเอา ตัวนั้นนี่ก็น่าบ่เห็นเลยเด้ ไม่ได้หญ้าหลายกว่าเนาะ ขนาดค่อยเคลียร์เดี๋ยวว่ามันถึกเลย ไว้ว่าเอาไม้เสียบลักไว้เด้อ อันนี้ก็คุ้มค่าอีก ลองเสียบลักไว้ ยังบ่ล่ะ คุ้มเบิดเลย บ่เห็นเลย สุญญาบ่ได้เลย ต้นนี้ก็จงมันไว้เลย อยากให้มันออก ต้นต้นดอกคำของ ด้วย มาไปแน่นี่เด้ นี่หอมนี่นี่ ตาแดดบ่ได้ดอกฮ้อนดอก แดดหลาย โอ้เหี้ย พอ พอ อีกดอนนึง มันแก่นั่น ทางมันเบาบางจังน้อยกัน ทางเบาบางจังน้อยก็ได้ครับ บ้านสวนเกษตรดอก ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ